ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
แพท ริเซียโพสต์ภาพรัวๆคิดถึงทะเล เป็นนางเอกสาวที่สวยเป๊ะจริงๆค่ะสำหรับสาวแพท ริเซีย ธัญชนกกู๊ดนักแสดงและนางแบบลูกครึ่งไทยอังกฤษ ถ้าใครที่ติดตามใน IG ของสาวแพท ริเซียจะทราบดีว่า เธอนั้นดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ทั้งเลือกทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทำให้ทุกวันนี้แพท ริเซียมีหุ่นที่เป๊ะปัง ใบหน้าก็สวยออร่ากระจายมากๆ ยิ่งมองก็ยิ่งหลงไหลจริงๆจ้า และตอนนี้สาวแพท ริเซียก็กำลังคบหาดูใจอยู่กับนักธุรกิจโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ น้องชายแท้ๆของน็อตวิสรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์สามีของซุปตาชมพู่อารยาที่มักมีคนเข้าใจผิดทักผิดอยู่เรื่อยๆ เพราะทั้งชื่อและหน้าตานั้นคล้ายกันมากๆ และถ้าใครที่ติดตามใน IG ของทั้งคู่ก็จะได้เห็นความน่ารักความมุ้งมิ้งออกมาอยู่บ่อยๆ มีวันสำคัญอะไรก็ไม่พลาดที่จะมีเซอร์ไพรส์ให้กัน แถมยังเป็นคู่รักสายบุญอีกด้วย เพราะจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในประเทศไทย ส่งผลให้ประชาชนไม่กล้าออกมาบริจาคโลหิต ทั้งสองคนเลยควงกันไปบริจาคโลหิต โดยทางโน้ตได้ลง IG Story เป็นภาพของทั้งคู่พร้อมเขียนว่าให้เลือดฝ่าวิกฤตโควิด -19 และเลือดยังไม่พอสำหรับโรงพยาบาลทั่วประเทศด้วยนะครับ เรียกว่าน่ารักกันจริงๆเลยล่ะค่ะ และล่าสุดแพท ริเซียได้โพสต์ภาพทริปเที่ยวที่ตนเองไปมาก่อนหน้านี้พร้อมแคปชั่น For those who don't enjoy the cold so much, here are some film photo I took on a boat. I can assure you it was hot. แต่พอเลื่อนไปเรื่อยๆถึงรูปที่ 4 เท่านั้นแหละค่ะทำเอาหลายคนแอบยิ้มเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นภาพของโน้ตที่กำลังนั่งดูโทรศัพท์แบบชิลๆ งานนี้ทำเอาหลายคนโฟกัสไปที่โน้ตคอมเมนต์รัวๆ แถมยังมีความฮาเกิดขึ้นอีกด้วย เพราะหลายคนดันไปพิมพ์ชื่อของโน้ตว่าน็อตสามีของชมพู่ว่ามีคุณน็อตด้วยรอชมภาพต่อๆไปนะคะ อิอิน่ารัก